คลิปนี้จะนำมาเสนอการทำพระปลอม จะทำอย่างไรให้ออกมาเหมือน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแรกเลยคุณต้องมีเครื่อง CNC ชนิดเข็มแกะเหล็กได้เบอร์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มิล และที่ขาดไม่ได้เลย สิ่งที่เครื่อง CNC ต้องการคือการสแกนเหรียญสภาพสวยแชมป์เดิมๆเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยกล้องขยาย หนึ่งพัน เอ็กซ์ เพื่อเก็บภาพสามมิติของเหรียญที่จะทำคือต้องถ่ายขยายทุกอนูซอกหลืบเก็บให้ทั่วทั้งเหรียญหน้าหลัง อาจจะต้องมีเป็น หนึ่งพัน ช็อตเพื่อความชัวร์ในรายละเอียดคือคุณต้องมีเหรียญเมื่อคุณมีทั้งสามอย่างแล้วการสแกนเหรียญแชมป์ถ้าจะให้ออกมาแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มไม่หัก ลุดเลยการได้กล้องขยาย หนึ่งพัน เอ็กซ์ มาสแกนก็จะมาตรงกับหัวเข็มเบอร์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มิลด้วย จากนั้นก็มีการ transform แม่พิมพ์ด้วยคอมพิวเตอร์ด้วยใช้เครื่อง Copy Milling ลงบนแท่งเหล็กที่จะทำเป็นแม่พิมพ์ปั๊ม สิ่งที่ได้ก็คือถ้าคุณไม่ใส่จุดตำหนิเพิ่มลงไป บล็อกที่คุณได้ก็จะตรงกับเหรียญตัวอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีนี้มีมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปี คือการทำเหรียญบล็อกนิยมขึ้นมาใหม่ พร้อมกับการใส่ลูกเล่นเส้นฟันตัดไว้ด้วยเลย ว่าคนทำจะให้มีเส้นพิเศษที่สังเกตได้ตรงไหน ซึ่งพัฒนามากขึ้นกว่าการ forge spark หลายเท่า เพราะการ forge spark จะทำปลอมได้เฉพาะเหรียญทองคำกับเงินเท่านั้น แต่ก็มีจุดให้จับผิดได้อยู่ดี คือตัวเส้นฟันตัดจะไม่ตรงลง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ซึ่งการ forge spark นั้นจะได้เส้นขอบตัดมาด้วย แต่ด้วยความที่แม่พิมพ์เป็นเพียงทอง เหลือง เมื่อปั๊มไปหลายครั้งขอบข้างตัวเหรียญจะยุบตัวห่อตัวเอง คือขอบตัวตัดเหรียญจะเว้าเข้าเป็นแอ่งบุ๋ม และเส้นขอบเหรียญรอบวงจะยุบเตี้ยไปด้วย ทำให้รูปองค์พระแลดูลอยขึ้นมา งานที่ได้คือจะต้องเอาแค่ไม่เกินสิบเหรียญจึงจะเนียบไม่มีคนสงสัย ซึ่งปัจจุบันงานแบบนี้ส่วนใหญ่กลายไปเป็นพระแท้องค์ดาราทั้งสิ้น เพราะเซียนยุคเมื่อกว่า สามสิบ ปีก่อน นั้นให้ความระวังกับเหรียญถอดซิลิโคนเป็นสำคัญ ซึ่งมันถูกจับได้เมื่อ สามสิบ กว่าปีก่อน มันกลายเป็นแค่เหรียญเก๊กระจอกในปัจจุบัน เพราะมีจุดอ่อนเยอะมาก ทั้งรอยถอดขอบตัวเหรียญและเส้นรูปพิมพ์ที่บวมเบลอ ทั้งรอยเจาะหูเหรียญ ทั้งร่องตัวตัดสารพัดจุดอ่อน เซียนจึงหลงลืมตัวว่าสามารถแยกแยะเก๊แท้นั้นง่าย จึงไม่ทันวิวัฒนาการยุคสมัยต่อมา คือการ forge spark ที่มีเข้ามาในวงการราวๆหลังปี สี่สิบ ไม่นาน แต่ด้วยเทคโนโลยีตัวนี้การทำพระปลอมนั้นจะเอาแค่เนื้อทองคำจำนวนน้อยๆนั้นมันก็รวยช้าไป เพราะต้องอาศัยแค่ลูกค้ากระเป๋าหนักอย่างเดียว จนมาพัฒนาถึงยุค CNC ราวปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ไม่นาน และมาบูมสุดขีดตอนยุคจตุคามรามเทพโด่งดังนั้นเอง ที่โรงงานปั๊มเหรียญต่างๆ เอาเข้ามาจำนวนมากมายหลายโรง ซึ่งอันที่จริงเครื่องจักรตัวนี้ ประเทศไทยนำเข้ามาโดยโรงกษาปณ์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ แล้ว แต่เซียนพระไม่รู้โรงกษาปณ์จึงสามารถสร้างเหรียญเป็นแสนเป็นล้านเหรียญได้เหมือนกันหมด แต่เซียนไม่เอามานิยมเล่นหาเอง เพราะไม่มีจุดจ่ายทางด้านการตลาด โดยเทคโนโลยีตัวนี้นี่เองจึงสามารถปลอมเหรียญเนื้อทองแดงจำนวนมากได้ด้วย และมีการมาร์กตำหนิเพิ่มเข้าไปและเพื่อกัน เจ้าอื่นจะมาแชร์ตลาดเพราะมีคนทำพระปลอมจำนวนหลายเจ้า จึงออกแบบเส้นตัดแปลกๆที่เป็นจุดสะดุดเพิ่มเข้าไปด้วย เรียกว่าเมตรมาทั้งหมดทั้งตำหนิเหรียญและตัวตัดผลที่ได้ก็คือเหรียญสภาพแชมป์แชมป์เต็มวงการพระเหรียญแบบนี้มีเปิดตัวออกมาหลังจตุคามเงียบไปแล้วนี้เอง ซึ่งจะต่างจากเหรียญของชาวบ้านที่รับมาจากวัดโดยตรง จะเจอแต่สภาพใช้ศึกๆบ่อยๆ แต่เซียนห้าไม่ได้เห็นเพราะตอนยังไม่ดัง จึงไม่รู้ว่าเหรียญ original กับเหรียญสากลทำไมต่างกันเยอะ ทั้งสภาพคราบออกไซด์ผิวหิ้งที่แห้งขึ้นนวลฝ้าอย่างธรรมชาติเป็นอย่างไร ได้เห็นได้เล่นเฉพาะพระในวงการสนามพระเท่านั้น ที่ผิวสดใสดำขึ้นรุ้งสวยเต็มร้อยจนตีเหรียญแท้เป็นเหรียญปลอมทำเก่าด้วยซ้ำและมาถึงยุค CNC จะเอาขอบตัดออกมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กรณีที่มีการตลาดกำหนดจำกัดเส้นตัวตัดไว้แล้วซึ่งอาจจะเป็นพระปลอมก็ได้แต่ได้รับความนิยมไปแล้วคือทำก่อนก็กำหนดตลาดได้ก่อนนั้นเองแล้วคนที่จะถอดปลอมในปลอมจะทำอย่างไรหรือจะถอดจากบล็อก original ก็ได้อยู่ที่พระสายวัดไหนจะเล่นอย่างไร เอาเป็นว่านกเดอะคอลเลกชันรู้วิธีก็แล้วกันอย่ามาท้าเดิมพันเป็นล้านนะบอกตรงๆไม่มีเงินเล่นด้วยแต่ถ้ามีนายทุนออกเงินประกบให้ก็ต้องบอกว่าสิบล้านก็ได้นะมั่นใจว่าทำได้อยู่แล้วรับรองเส้นซ้อนขอบตัดเหรียญเดิม ไม่มีรอยเจาะหูเดิมก็ไม่มีพื้นเหรียญก็เรียบตึงมีรอยรัศมีกระแทกปั๊มด้วยโดยเฉพาะขอบตัดที่เป็นตัวเดิมพันต้องเน้นเป็นพิเศษอยู่แล้วเพราะเป็นตัวตัดสินแพ้ชนะอย่าลืมนั้นเครื่อง CNC หัวเข็มเบอร์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มิลเส้นบาร์โค้ดทุกร่องใหญ่กว่าหัวเข็มแน่นอนบวกกับกล้อง หนึ่งพัน เอ็กซ์ เส้นอะไรแบบไหนก็ไม่รอด ได้กระทั่งเส้นรอบวงที่เหมือนเวอร์จะเอาค่าโลหะด้วยก็ได้ของตัวอย่างมีอะไรเท่าไหร่ของปลอมก็ผสมมาเหมือนกันเท่านั้นที่ทำไม่ได้อย่างเดียวคือความเก่าของโลหะและน้ำยารมดำยุคเก่าแต่ถ้าถอดเก๊ตัวบล็อกนิยมน้ำยารมดำยุคสมัยนี้บอกเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้พูดให้ตกใจถ้านายทุนที่มีเครื่อง CNC อยู่รับคำท้า บอกเลยได้สถานเดียวไม่มีเสียหรือนายทุนจะทำเหรียญทองคำนอกรอบร้อยเหรียญก็ได้นะ CNC ด้วยเหล็กกล้าชุบแข็งปั๊มได้เป็นหลักพันเหรียญสบายๆเอาละทิ้งปริศนาไว้เท่านี้พอเดี๋ยวคนจะเลิกเล่นพระกันหมด ถ้าเปิดหมดคนมีปัญญาจะร้องอ๋อทันทีมันจริงอย่างที่น้องว่าจริงๆเดี๋ยวเซียนผีจะทำวงการปั่นป่วนแค่เซียนผีทำกำเนิดเหรียญบล็อกนิยมขึ้นมาก็แย่แล้วนะอย่าให้ต้องมีการทำปลอมซ้อนของปลอมเลยเดี๋ยวของแท้สากลมันจะล้นวงการเอานะ จริงๆอยากจะฝากไว้อีกนิดการทำเหรียญที่ปลอมยากที่สุดคือการทำเหรียญนูนต่ำอย่างบล็อกกระสาบที่ออกแบบเหรียญเงินตรานั้นล่ะยิ่งทำตัวรูปพระสูงแค่หนึ่งมิลรับรองซิลิโคนก็ถอดไม่ติดฟอสปาร์กเองก็เหนื่อยและต้องมีแต่งเพิ่มอีกเยอะยิ่งรุ่นที่ไม่มีทองคำและเงินยิ่งไม่คุ้มค่าถอดบล็อกเลยและถ้ามีการขัดเงาแบบสองสีสีตัวนูนกับสีตัวพื้นต่างกัน งานถอดทั้งซิลิโคนและฟอสปาร์คคงไม่ทำให้เสียเวลาเซียนจึงไม่ค่อยเล่นบล็อกกระสาบเพราะรู้ว่าปลอมยากยิ่งพื้นเหรียญไม่มีเส้นอะไรเลยยิ่งปลอม ยากสุดๆเหตุอันนี้เองนกเดอะคอลเลกชันจึงอยากจะบอกว่ามาตรฐานที่วงการพระวางไว้คือมาตรฐานของพวกมิจฉาชีพกำหนดทิศทางเอาไว้แล้วมีเซียนรุ่นใหม่ๆกระโดดลงมารวมวงเป็นทาสหาเงินให้กับตัวแบล็คใหญ่ที่อยู่ในเงามืดได้มีกินมีใช้ตอดเงียบไปตลอดกาลโดยไม่รู้ตัวว่าหลงทางเพราะเขาได้เงินเราเล่นตามเขาเราก็ได้เงินจึงเข้าใจว่าเล่นได้ถูกทางมาตลอด